ตำรวจฟันธงคดีน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตเอง มีคนใกล้ชิดมากๆ อุ้มไปจากบ้าน รายงานข่าวแจ้งอีกว่าจากรูปคดีตำรวจถึงขณะนี้สรุปได้ว่ามีคนร้ายที่อุ้มตัวน้องชมพู่ออกไปจากบ้านแน่นอน โดยคนร้ายเป็นคนใกล้ชิด มีความคุ้นเคยกับน้องชมพู่เป็นอย่างดี ที่สำคัญจากการตรวจสอบพฤติกรรมของน้องชมพู่ไม่เคยไปไหนด้วยตัวเอง และยอมให้ไม่กี่คนอุ้มได้ ที่ผ่านมาเคยมีพยานยืนยันว่า คนในหมู่บ้านด้วยกัน มาขออุ้มน้องชมพู่ก็ไม่ยอมให้อุ้ม เอาแต่ร้องไห้ สรุปคดีนี้เด็กไม่ได้เดินหลงแล้วไปเสียชีวิตเองแน่นอน คนร้ายมีความใกล้ชิด เข้านอกออกในบ้านได้ รวมทั้งรู้จักพื้นที่ภูเหล็กไฟ ที่นำศพไปทิ้งด้วย เพียงแต่ในขณะนี้มูลเหตุจูงใจ อาจไม่ได้ตั้งใจที่จะฆาตกรรม รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิต เชื่อว่าตำรวจรู้ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ว่ามีใครบ้างที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เพียงแต่ต้องรอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่สุด ซึ่งถ้าหากมีการพักคดีก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะยังขาดหลักฐานบางอย่าง เมื่อสรุปความคิดเห็นของการพักคดีในมุมมองของอดีตตำรวจ สารวัตรแรมโบ้บอกว่าเคารพการตัดสินใจของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถ้าจะมีการพักคดี ส่วนผู้การแต้มบอกว่าอาจจะมีการยุติคดีชั่วคราว เพราะหาพยาน DNA หรือผู้กระทำผิดไม่ได้ และดร.กฤษณพงศ์บอกว่าหากมีการพักคดีก็อาจเป็นไปได้ เพราะยังขาดหลักฐานบางอย่าง เมื่อสรุปความเห็นของการพักคดีในมุมมองของญาติ โดยนางสาวิตรีบอกว่าไม่คิดว่าตำรวจจะมีการแถลงพักคดี ส่วนลุงพลบอกว่าถ้ามีการแถลงพักคดี ก็มีหลายคำถามที่จะถามผบ.ตร.โดยตรง รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ มสว เปิดเผยกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า ในกรณีคดีน้องชมพู่ที่ยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นั้น แล้วหากในครั้งนี้ถูกพักคดี จะมีความคล้ายคลึงกับคดีดังเมื่อปีพ.ศ. 1996 ในประเทศสหรัฐ ในคดีของจอห์นเบอร์เน่ แรมซีย์ นางงามเด็กวัย 6 ขวบ หายไปจากบ้าน โดยหลังจากที่ลูกสาวหายไป พ่อแม่โทรถามญาติให้ค้นหา จนกระทั่งมาพบศพของลูกสาว ถูกฆ่าด้วยสายรัดคอ ภายในห้องใต้ดินของบ้าน โดยสภาพมีลักษณะศพถูกข่มขืน และพบวัตถุพยานหลักฐานเป็นลักษณะเส้นขน นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจเฟซบุ๊กคุณหมอสตอรี่ เปิดเผยว่า จากเคสนี้ใช้เวลาในการสืบสวนยาวนานกว่าเคสทั่วๆไป ในเมื่อผ่านมา 5 เดือนแล้ว ผลในทางนิติวิทยาศาสตร์ยังแสดงได้ไม่ชัดเจน และประวิงเวลาต่อไปอีก หลักฐานทางวัตถุพยานก็ยิ่งจะลดน้อยลง หรือเรือนรางกว่าเดิม ยิ่งยากที่จะหาคำตอบที่แท้จริง ทั้งนี้ตนเชื่อว่ายิ่งพักคดี หลักฐานยิ่งเลือนลาง เชื่อถือไม่ได้ ทำให้ไม่มั่นใจในระบบของตำรวจ ในการติดตามจับตัวคนร้าย ว่าทำไมคดีน้องชมพู่ถึงจับคนร้ายไม่ได้ เพราะหลายคดียังจับคนร้ายได้ เมื่อสรุปความเห็นการพักคดีในมุมของแพทย์ โดยนายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ มสว.บอกว่า หากมีการพักคดีคิดว่าเร็วไป เพราะยังมีหลักฐานและข้อสันนิษฐานใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี ส่วนหมอก๊อฟบอกว่าถ้าพักคดี หลักฐานทางวัตถุพยานก็ยิ่งจะลดน้อยลง หรือเลือนลางกว่าเดิม พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลเปิดเผยว่า ไม่สามารถคาดเดาได้ว่า ผลนิติวิทยาศาสตร์ 99% เหลืออีก 1% ทางเส้นผมจะเป็นอย่างไร แต่คิดว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์มีความมั่นใจสูง เรื่องนิติวิทยาศาสตร์ จึงได้แต่ภาวนาให้คดีนี้ประสบความสำเร็จ ได้ตัวคนร้ายจากผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ แต่ตนไม่ได้เป็นตำรวจที่ร่วมทำคดีนี้ เป็นแค่เพียงผู้วิเคราะห์ สังเกตการณ์ ไม่รู้ว่าการเก็บหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ว่าเก็บจากจุดไหน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงมีความมั่นใจมากกว่า จะถึงตัวคนร้ายถึง 100% สารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่า ตนก็ช่วยในอีกทางหนึ่ง ยืนยันเหมือนเดิมว่า ถ้าไม่มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ก็ยังมีพยานบุคคลที่สามารถจะเชื่อมโยงกับกลุ่มคนร้าย เรื่องการตั้งเงินรางวัลนำจับจากหลักแสนให้ได้ถึงหลักล้าน ตนมั่นใจเหมือนเดิมจากการวิเคราะห์ว่าคนร้ายทำงานคนเดียวไม่ได้ คนร้ายคดีน้องชมพู่ทำงานเป็นทีมแล้วก็ช่วยกัน แบกศพไปไว้ที่จุดสูงสุด แล้วมีการวางแผนจัดฉากทุกอย่าง แม้กระทั่งรถเด็กนั่ง กางเกงน้องชมพู่ใส่ไม่มี DNA ไม่มีคราบปัสสาวะอุจจาระ จะต้องทำงานกันหลายคน หนึ่งคนจะไม่สามารถแบกศพน้องชมพู่ขึ้นไปยอดเขาได้ ทั้งนี้ตนยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่ได้หายตัวตอนกลางวัน ถ้าตอนกลางวัน คนที่ตามขึ้นไปต้องเห็นแน่นอน แล้วน้องชมพู่ตายจากด้านล่างแล้ว ดูจากแผลด้านหลัง ดังนั้นคิดว่ามั่นใจว่าเงินรางวัลก้อนนี้สัก1 ล้าน 2 ล้าน คนร้ายคนใดคนหนึ่งที่ไม่รู้เห็นหรือกระทำผิดด้วยจะออกมาปรากฏตัว ปิดคดีได้อย่างสมบูรณ์แบบ นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจเฟซบุ๊กคุณหมอสตอรี่ เปิดเผยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ตำรวจบอกว่าคืบหน้า 99% อีก 1% ยังเหลือผลตรวจเส้นผมที่หล่นอยู่ใกล้กับจุดที่พบศพมีความสำคัญ เพราะน้องชมพู่เดินขึ้นเขาเองไม่ได้ เส้นขนใกล้ศพก็น่าจะเป็นของคนร้ายที่พาน้องขึ้นไป หากผลตรวจว่าเป็นขนของใคร ก็น่าจะสงสัยว่าคนนั้นน่าจะเป็นคนร้าย แต่ทุกอย่างทางวิทยาศาสตร์ไม่มีอะไร 100% เหตุผลที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์ออกมาพูดแบบนี้น่าจะมั่นใจ และมีผู้ร้ายในใจ จึงเหลือ 1% เอาไว้ เผื่อคนร้ายเป็นคนที่สังคมกำลังชื่นชอบ ประชาชนทั่วไปอาจไม่ชอบตำรวจ ชาวบ้านจะว่าตำรวจไม่ได้ จึงเหลือไว้แค่ 1% ขณะที่นายเกียรติพงษ์ปามี หรือลุงแต่ชาวบ้านกกอก และเจ้าของร้านขายของชำที่น้องชมพู่ไปซื้อของวันหายตัว ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า ส่วนตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าหากมีการแถลงข่าวคดีน้องชมพู่พรุ่งนี้ จะมีแนวโน้มในการพักคดีหรือไม่ ซึ่งถ้าหากมีการพักคดี ชาวบ้านก็มีความรู้สึกหวาดกลัว เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้ กลัวประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นซ้ำรอย หลังจากนี้ชาวบ้านก็คงต้องช่วยกันระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตาม ถ้าพรุ่งนี้มีการเปิดเผยผล DNA จากเส้นผม แล้วเป็นผล DNA ตรงกับคนในหมู่บ้าน ตนก็อยากจะถามว่าทำไมเขาถึงก่อเหตุได้ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามความเห็นของหมอปลาหรือนายจีรพันธ์เพชรขาวที่บ้านพักในจังหวัดเพชรบุรี ว่ามีความกังวลหรืออยากจะฝากประเด็นใดเพิ่มเติมในการแถลงข่าวของผบ.ตร.ในครั้งนี้ หมอปลาบอกว่าถือเป็นโอกาสดีที่ท่านผบ.ตร.เพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่ก็อยากให้ท่านโชว์ผลงานในการติดตามจับกุมตัวคนร้ายในคดีนี้ให้ได้ สิ่งที่ตนได้คุยกับลุงพลและทนายในกรณีนี้ก็คือกลัวว่าตำรวจจะแขวนคดีซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเวลาที่ผ่านมา4 เดือนน่าเสียดาย อีกทั้งคลิปเสียงที่ตนได้มอบให้กับผู้การตำรวจจังหวัดมุกดาหารก็ไม่รู้ว่าผู้บัญชาการตำรวจท่านใหม่ได้ฟังหรือยังซึ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสืบสวนสอบสวนเพราะที่ผ่านมาตำรวจไม่รับความร่วมมือจากบุคคลในพื้นที่เกี่ยวกับการให้ข้อมูลทางคดี ประกอบกับ4 เดือนที่ผ่านมามีการไปค้นบ้านค้นรถ บ้านลุงพลโดยที่ไม่มีการขออนุมัติหมายค้นจากศาลและมีการพุ่งเป้าโดยให้บุคคลคนหนึ่ง ให้ข่าวว่าสงสัยตัวลุงพลซึ่งไม่เป็นธรรมต่อลุงพลและผิดขั้นตอนของกฎหมายถือว่ามีเจตนาเพื่อต้องการอะไร จึงอยากได้ความกระจ่างโดยสรุปคือพวกตนไม่ต้องการให้มีการแขวนคดีแต่ต้องการให้เร่งรัดจับกุมตัวคนร้ายในคดีนี้ให้ได้